มื้อนี้มีแห่ต้นผ้าป่าพร้อมกับถวายเรือนไทยนะคะ เรือนไทย เรือนปู่ลีนะคะ ฉายา 970 นะคะ ฉายา 970 ก็อย่าลืม 9770 นะคะ 9017 นี่แหละค่ะ ที่แม่ครูได้เสี่ยงโชคไว้นะคะ บัดนี้เป็นการรำถวายก่อนเนาะค่ะ รำถวายแล้วก็จั่งแห่กลองยาว แม่นบ่
ครับ
แห่กลองยาวแล้วจั่งว่าโปรยทาน แล้วก็จั่งแจกนี่เฮาแจกทีหลังบ่ มันจั่งใด เฮาสิแจกซะก่อน ต้องถวายต้นผ้าป่าก่อนเนาะ จั่งมีโรงทานนะคะ เอฟซีสายบุญเพิ่นก็ร่วมมานำ พร้อมกับสิรำถวายปู่ลีนำแถวพุ้นละ ทางในพุ้นละ อันนี้เฮามารำทางต่อหน้าปู่เวสสุวรรณท้าวกุเวรซะก่อนเนาะค่ะ เอาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้ 970 7071 90 97 17 นะคะ มื้อนี้ม้าแดงปู่มา 2071 นะคะ 2071 ค่ะ อย่าลืมให้เป็นแนวทางนะคะ หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้ พร้อมกับมื้อนี้นะคะ แม่ครูเพิ่นว่าแนวทางแม่ครูสรุปได้ตัวใดว่าซั่น มา 0 กับมา 5 นะคะ
0 กับ 5
มา 0 กับมา 5 ของเสี่ยจวนเพิ่นบ่ทันวางได้แม่นบ่
ครับผม คันนี้ไป
ค่ะ มา 0 มา 5 นะคะ พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ หยิบจับใส่ เอาท่อนแรกก็คือรำถวายปู่เวสสุวรรณก่อนนะคะ ปู่เวสสุวรรณพร้อมกับปู่อนันตนาคราชค่ะ มหาราชิกาท้าวกุเวรนามเขา ครองสวรรค์เมืองฟ้า ชั้นจตุมเมืองแมน แดนดินอันล้ำค่า ด้วยบำเพ็ญภาวนาทำความเพียรนั้นลื่นล้น สัจจะนั้นแม่นเที่ยงตรง
สุด สุดสีนี่เฮ็ดยาก
บัดนี้ข้าสิขอกราบก้ม อุ้มอ่านพระคาถา ว่านะโมสามจบให้ขอคำบูชาทาน จตุโลกบาลนั้นเวสสุวรรณอันยิ่งใหญ่ เทพเจ้าทอนให้เหนือฟ้าศิวากร ว่าสาธุ สาธุ สาธุเด้อ ย เทวบุตรอยู่ชั้นห้า เทวดาอยู่ชั้นสี่ ธรณีอยู่ชั้นใต้ ลูกขอไหว้ให้เบิ่งแยง คารวะองค์เทพไทย องค์ปู่ใหญ่เวสสุวรรณ ผู้ครอบครองชาวมนุษย์สู่ภพภูมิถึงเมืองฟ้า หอมหวนขอกราบก้มองค์ปู่ใหญ่เวสสุวรรณ ครองสวรรค์เมืองแมนสู่แดนไทยพื้น อันว่าตนโตข้าขอบูชาเหนือกระหม่อม ขอให้จอมมิ่งเจ้าจงนำเข้าแม่รักษา ปกปักคนทั่วลา มีนามว่าเวสสุวรรณ ขอจงดลบันดาลให้ลูกหลานจงสุขยิ่ง ขอกราบสี่ทิศจงเนรมิตทันใด ท้าวเวสสุวรรณนี้ไงช่วยปกป้องเมืองคน องค์ท้าวช่วยดลให้ลูกหลานมีกิน ประทานทรัพย์สินให้มีกินมีทาน ช่วยลูกช่วยหลานให้ผ่านพ้นความตาย ลูกขอถวายองค์เทพไทยเทวา สักการะบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียน ลูกขอมาบูชาไหว้องค์เทพไทยทั้งหลาย บูชาเจ้าผู้ยศใหญ่ เวสสุวรรณองค์พรไทย ลูกขอไหว้เพื่อบูชาเด้อเจ้าเอ๋ย ท้าวเวสสุวรรณช่วยบันดาลลูกให้ลูกหลานมั่งมี ประทานทรัพย์สินเงินตรา จะรำถวายพวงมาลัยสักการะบูชา เทพไทยที่มีนามว่าท้าวเวสสุวรรณ ประทานทรัพย์สิน โอ้ยหนอ บัดนี้ข้าสิขอกราบก้ม องค์ปู่ผู้ศักดิ์สิทธิ์ เป็นตัวแทนดอกเมืองคน มนุษย์เฮาเนาะภายใต้ แม่ครูขอกราบไหว้ ให้ลูกหลานมีที่พึ่ง แม่นอยู่เทิงบนชั้นฟ้า แม่นอยู่เทิงบนชั้นฟ้า ลง มาใต้มนุษย์คนเดโนเจ้าเอ๋ย ข้าวิงวอนลูกขอพรท้าวเวสสุวรรณช่วยดลบันดาลอภินิหารให้ลูกสร้างบุญ จะทำความดีตลอดชีวิตให้พ่อค้ำจุน สะสมลูกขอสร้างบุญให้พ่อค้ำจุน ลูกหลานทั่วเว บัดนี้ข้าสิขอกราบก้มองค์ปู่ผู้ศักดิ์สิทธิ์ เป็นตัวแทนดอกเมืองคน มนุษย์เฮาเนาะไปไกล แม่ครูขอกราบไหว้ให้ลูกหลานมีที่พึ่ง แม่นอยู่เทิงบนชั้นฟ้า แม่นอยู่เทิงบนชั้นฟ้า ลงมาใต้มนุษย์คนเดโนเจ้าเอ๋ย ข้ากราบวิงวอนลูกขอพรท้าวเวสสุวรรณช่วยดลบันดาลอภินิหารให้ลูกสร้างบุญ จะทำความดีตราบชั่วชีวิตให้พ่อค้ำจุน สะสมลูกขอสร้างบุญให้พ่อค้ำจุนลูกหลานทั่วเด ค่ะ ผ่านไปนะคะ รำถวายบวงสรวงปู่เวสสุวรรณพร้อมกับท้าวกุเวรนะคะ บัดนี้ก่อนที่สอง รำถวายปู่อนันตนาคราชนะคะ อนันตนาคราช สุโกธนาคราช ทุกหมู่เหล่าสายองค์ปู่พญานาค ประทานโชคลาภให้ลูกให้หลาน มีกินมีใช้ มีโชคมีหมาน อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้รวมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่คดบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนา ปู่อนันตะลูกขอบารมีได้เพิ่งพายามฮ้อน ขอรำถวายท่อนเป็นคำกลอนที่สูงส่ง ลูกขอไหว้เทพไทย บูชาเจ้าผู้ยศสูง
จะกล่าวกำเมืองใหญ่บาดาล จักว่านานแสนนาน กะบ่มีไผฮู้ มีแต่ตำนานเจ้าอนันตาผู้ยิ่งใหญ่ ลูกมาขอกราบไหว้ องค์เจ้าให้เบิ่งแยง
สิมาลำบอกแจ้ง คารวะองค์นาคโต ผู้ที่ครองบาดาล สืบนานมาแล้ว จากว่าเป็นดวงแก้วแนวนิลคืออินแต่ง ขอถวายกราบไหว้วอนเจ้าให้ร่ำรวย เป็นธูปเทียนดอกไม้บายศรีแต่งงามละคร
ขอให้องค์นาโคเปิดทิศทางให้งามแจ้ง เอาเด้อคันว่าโยตอง โยตองใบตองปิวแหวง ลูกมาขอกราบเจ้าถวายท่านเบิ่งแยง เตรียมหมากไม้คารวะบูชา เป็นบายศรีพาขวัญให้พ่อนำคุณคำ
ว่าบายสีคู่นี้วันทาพญานาคสัตราคู่บารมีก็ให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาก็กราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมจอมทำองค์พอขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแผ่นใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทยปลื้ม
อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาล บารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารมี อนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรม
นำคำเอาคำจาอ่อนอ่อนถวายแล้วจังพรจังพรโยย้อนอ่อนกายมวนเทพไทยกายเทียมแวงกายลูกขอลำถวายให้ผู้ฟังตึงพอ
เพราะว่าบายสีคู่นี้วันทาพญานาคสัตราคู่บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์
ลงนอบน้อมจอมทำองค์ต่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแผ่นใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทยปลื้ม
อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาล บารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารมี อนันตนาคราชองค์ใหญ่